พบกับเพลงน้องบิ๊กเนี่ยครับแล้วก็นางเอกน้องเนทหรือน้องประกายเพชรมากร น้องปังแก้วดาวตลกน้องบาสเนี่ยครับ
อุรสาน้องหญิง วันนี้ซ้อมฝีมือให้เต็มที่ ไม่ต้องออมมือ ถ้าหากแพ้พี่แล้วก็เดี๋ยวเห็นดีกัน
เนี่ยครับราชบุตรราชธิดาของขุนสงครามครับพี่น้อง
เบาๆไม้เบาๆมือหน่อยพระองค์ท่าน
รับบทโดยพระเอกน้องบิ๊กครับแล้วก็นางเอกน้องเนท ดูการต่อสู้ครับในเพลงดาบครับพี่น้องนี่ครับดูแล้วหวาดเสียวเลยครับ
ดีไม่ฟันนิ้วกันขาดซะแล้ว เบาๆไม้เบาๆมือองค์หญิงหน่อย
เราต้องเข้มแข็งอ่ะ
เขาเป็นผู้หญิงผู้สตรี
องค์คำภู ยกพระรา เป็นผู้ เก่งกาจเชิงรบ ฝีมือผมเก่ง เจนจบ เพราะมีเลือดนักรบเต็มข้าง เมื่อยามสงบ เราเตรียมพร้อม เราจะ ไม่ยอมให้เป็นเหยื่อ จะไปสู่รบ กับคุณเครือฝีมือเราต้องเหนือลายขั้น เพราะว่าเขา ฉลาดล้ำลึก เรื่องกลศึก เขาแน่ ต้องใช้สมอง มองแก้ทำให้ เขาแย่จนกัน แล้วค่อยๆโค่นคุณเครือไม่ให้ มันเหลือ เผ่าพันธุ์
ทั้งที่ขุนสงครามกับขุนเครือ ก็เป็นพี่เป็นน้องครับความโกรธแค้นตกทอดมาถึงลูก
จริงแล้ว เจ้าพี่ คุณเคอลิงแสนร้าย แย่งพ่อปู แม่งร้าย คนอื่นต้องอายอัดอั้น ฝากแพ้เป็นเห็นที่หน้า
ดีมากน้องหญิง
พระบิดา คุณค่า ฝากความแค้นคุกคาม ไปด้วยความเย่อหยัน น้องจะร่วมด้วยช่วยพิชิตตามล่า ชีวิตพวกมัน
นะครับเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเลยครับ
ดีมากน้องหญิง อุรสาน้องพี่
เพคะเสด็จพี่
พี่สังเกตดูแล้ว พี่คิดว่าทุกคนชาวเชียงราย ล้วนแล้ว มีแต่คนเกลียดขุนเครือด้วยกันทั้งนั้นเจ้าว่าหรือเปล่า
จริงด้วยหม่อมฉันก็เห็นด้วยเพคะไอ้ขุนเครือ มันทำร้ายพ่อปู่เมงลาย มันทำลายหัวใจของพ่อปู่เมงลายมันแย่งคนรักไป และไม่หนำซ้ำ มันยังฝากแผลเป็น ต่อท่านพ่อขุนข่าว ถ้าหากว่าหม่อมฉันอุรสามีโอกาสแล้วล่ะก็หม่อมฉันจะตามแก้แค้นแทนพ่อปู่เมงลายและท่านพ่อขุนข่าวให้ได้เพคะ
ดีมาก พี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีวันเล่าแวระเมื่อไหร่ ไอ้ขุนเครือ มึงต้องสิ้นชีพด้วยมือของพี่แน่นอน เฮ้ย
พระองค์ท่านวันๆนี้คิดแต่ล้างแค้นอย่างเดียวเลยเหรอ
มาเลยครับตอนนี้
บุญคุณย่อมทดแทนความแค้นต้องชำระเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว
คุณสงคราม พ่อ
ถูกต้องแล้วลูก
เสด็จพ่อ
เพราะว่าไอ้เครือ มันสร้างความแค้นให้กับเจ้าปู่เมงรายของเจ้ายังไม่พอ แถมยังฝากรอยแผล ไว้พ่อเจ็บช้ำน้ำใจมาจนถึงตอนนี้ เราจึงต้องร่วมกัน เกลียดไอ้ขุนเครือรักมัน และนี่เจ้าสองคน กำลังฝึกฝีไม้ลายมือเพลงดาบกันอยู่แล้วลูก
ถูกต้องแล้วพี่ค่ะกระหม่อมกับอุรสากำลังฝึกซ้อมเพลงดาบกันอยู่ณตอนนี้อุรสาเนี่ย เก่งขึ้นเยอะเลยนะท่านพ่อ
ช่างน่าภูมิใจยิ่งนะดีเลยลูกเพราะอีกไม่นานเจ้าคุณแพงแห่งแคว้นพะเยา ก็จะเสด็จมาร่วมรบกับเราแล้วเราจึงต้องเตรียมพร้อมกับเขาไว้
เสด็จพ่อเพคะ ศึกสงครามครั้งนี้หม่อมฉันคิดว่าหม่อมฉันอุรสาจะใช้ความสาวความสวย เพื่อไปหลอกล่อ และให้ขุนแผนตายแทนหม่อมฉันให้ได้
มันต้องอย่างนี้สิลูก
เสด็จพ่อ
ว่าอย่างไง
แต่กระหม่อมคิดว่าในการที่ขุนแผนมาร่วมรบในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีชัยชนะเสมอไปเพราะที่ตั้งของเมืองงายนั้นได้อยู่บนที่ราบสูงยากนักที่ข้าศึก จะเข้าโจมตีได้ง่ายอย่าเพิ่งวางใจนะพี่ค่ะ
ก็เรื่องนี้แหละที่ยังทำให้พ่อหนักใจอยู่ พ่อตั้งใจจะส่งสปายสายลับเข้าไปสืบดูหอคุมตัวรบในเมืองไง แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครอาสาไปเลย
ท่านพ่อ
ว่ายังไงลูก
ถ้าไม่มีใครไปแล้วกระหม่อมฉันคำภูจะขอรับอาสาเป็นสปายสายลับด้วยตัวกระหม่อมฉันเองพี่ค่ะ
คำภู มันจะดีเหรอลูก
เสด็จพ่อ
ใช่ไหมคะมันจะดีเหรอไหมคะ
เอาหัวหน้าน้องหญิงท่านพ่อกระหม่อมฉันโตแล้วเอาตัวรอดได้และที่สำคัญไม่ได้ไปคนเดียว มีพี่คำผิดไปด้วย
ฮะ
อย่าได้ห่วงเลยพี่ค่ะ
จะหม่อมฉันไปด้วยเหรอพระองค์ท่าน
เอ้าต้องไปด้วยกันสิ
โอ้ผมฉันไม่อยากไปเลยผมฉันกลัวพี่ค่ะ
กลัวอะไรผู้ชายมันต้องออกไปผจญภัยภายนอกอยู่แล้ว
โอ้พระองค์ท่านดูหน้าพระองค์ท่านยังมีแผลเลยแล้วอย่างพวกเราจะรอดเหรอพระองค์ท่าน
กลัวอะไรกันลูก
คนเราผิดพลาดกันได้
เอา ลูกผู้ชายมันต้องมีแผลเป็นช่วย
ให้กระหม่อมไปเถิดพี่ค่ะ
ถ้าหากเจ้าตั้งใจเช่นนั้นพ่อก็จะไม่ขัดใจแต่จงจำไว้ให้ดี ถ้าหากเจอไอ้ขุนเครือเมื่อไหร่แล้วก็ ต้องรีบหนีให้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าฝีไม้ลายมือเพลงดาบของเจ้าปู่ของเจ้า อยู่ที่เจ้าขุนเครือจนหมดสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วพ่อขอให้เจ้าโชคดีนะลูก
ทูลลาพะยะค่ะ
ดูแลลูกเราด้วย
เอ้ยกา ลา
โชคดีพี่ค่ะ
บิดา ไป เอ้ยกา ลา บิดาไป เจ้าคำพูตั้งใจ ไปสืบดู พี่ฝากเสด็จพ่อด้วย พี่จะกลับมา
ที่คำ ขอให้ชนะ ศัตรู
อุรสา พี่ไปก่อนแล้วพี่จะรีบกลับมา
มึงดูองค์หญิงดีๆนะ
ดูแลตัวเองให้ดีด้วย โชคดี
หาอะไรองค์หญิงกินบ้างผอมแล้วองค์หญิง
และแล้วราชบุตรคำภูนะครับทำเด็จพ่อปูชา หลังจากที่ราชบุตรสยองออก